สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว <laughs> แขมาแล้ว แขมาพร้อมกับวันนี้แขจะทำของหวานเนาะค่ะ ของหวานของแขก็คือ กวนข้าวเม่าเนาะ กวนข้าวเม่าใส่ข้าวโพดค่ะ หลายๆ คนอาจจะไม่เคยกินเนาะ ป้าตุ๊กเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่เคยกิน เคยกินบ่คะเมนูนี้
บ่ บ่ บ่
ป้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เคยกินเนาะ เดี๋ยวแขสิเฮ็ดให้กินเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะ แขพาทำ วันนี้แขจะพาทำเมนูขนมหวานค่ะ ที่หลายๆ ท่านอาจจะลืมไปแล้วเนาะค่ะ ว่ามีเมนูนี้เนาะ คือกวนข้าวเม่าค่ะ ตั้งน้ำกะทิให้เดือดนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ เพื่อตัดรสชาติ วันนี้น้องเก่งจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ 1 ทรพี 2 ทรพีนะคะ เราจะไม่ทำหวานมากเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว ไม่ใช่อย่างอื่นนะ ไม่ใช่เป็นคนหวานนะ เบาหวาน เออ <laughs> บ่แม่นว่าแม่นหยัง บ่แม่นว่าหยังนะคะ มันเป็นคนหวานแหวว บ่แม่นเด้ เบาหวาน
มีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว
เออ มีความหวานอยู่ในตัวเนาะ เป็นคนมีความหวานอยู่ในตัวเนาะค่ะ เบาหวาน
ชีวิตรักหวานนะ
ไม่ เบาหวาน คนให้น้ำตาลละลายสักพักหนึ่งนะคะ โอ้ย หม้อก็เดืองดับ เดืองดับ เดืองดับอยู่ กะทิเดือดแล้วค่ะ ใส่พระเอกเลย คือข้าวเม่าเนาะ ใส่ข้าวเม่าลงไปเลยจ้า อุ้ย หอมห่วยๆ อยู่ ตามด้วยข้าวโพดค่ะ ขออนุญาตใช้มือ เพราะเรากินเองเนาะ ใช้แต่มืออีกแล้ว เพราะเรากินเองอีกแล้ว คนจักหน้อยหนึ่งเนาะค่ะ เมนูนี้คือหอมหวานมันนะคะพี่ๆ หอมแล้วก็หวานมันเนาะ เสร็จแล้วจ้า เราจะโรยหน้าด้วยกะทิอบควันเทียน โอ้ น่ากินมาก เสร็จแล้วจ้า กวนข้าวเม่าแซ่บๆ ใส่ข้าวโพดเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาเพิ่มความหวานกับแขเนาะค่ะ เมนูอร่อยๆ กวนข้าวเม่าแซ่บๆ เด้อค่ะ มากินกวนข้าวเม่านำแขเด้อค่ะพี่ๆ กวนข้าวเม่าใส่ข้าวโพด หอมๆ หวานๆ อร่อยมากจ้า